จังหวัดศรีสะเกษครับได้มีการจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงครับ ที่วัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยได้รับความเมตตาจากพระวชิรสิทธิธาดาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์และสามเณรร่วมประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียงและสำรวมซึ่งก็มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐผู้นำท้องที่ภาคเอกชนตลอดจนพระสนิกรชาวจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมภายในพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน